อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับพาท่านผู้ชมมาดูสภาพ ของโรงเรียนดารุลฮุสนาบ้านมูโนะซึ่งได้รับผลกระทบจากพลุระเบิด วันนั้นนะครับดีที่ว่าวันนั้นในห้องนี้เนี่ยไม่มีนักเรียนนะครับ นี่สภาพพังท่านผู้ชมดูได้เลยนะครับถ้าหากว่าวันนั้นนักเรียนอยู่นี่ จะเป็นยังไงมีความเสียหายเนี่ยครับเป็นแบบนี้ ทุกห้องนะเป็นแบบนี้ทุกห้องดีที่วันเสาร์นั้นจึงฝากให้รัฐมนตรีศึกษาธิการ ท่านตรีนุชแม้ว่าโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามนะครับ ก็ต้องได้รับความช่วยเหลืออย่างไรนะครับเยียวยาอย่างไร นะครับฝากนะครับฝากแล้วก็โรงเรียนแบบนี้เนี่ยมี3โรงนะที่นี่นะครับ ครับนะฮดะตุลอิสลามียะห์แล้วก็ ดารุลฟุรกอนนะครับซึ่งได้รับผลกระทบมากอย่าคิดว่าเป็นโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาแล้วจะไม่ได้รับความช่วยเหลือนะครับนั้นโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามนะครับก็มีนักเรียนที่เป็นพลเมืองไทยเหมือนกับโรงเรียนของรัฐทุกประการครับขอบคุณมากครับ เล่าข่าวของสรยุทธ สถานจินยานะครับโดยตรงว่าวันนี้เรามาที่โรงเรียน นะครับดารุลฮุสนานะครับที่มูโนะนะครับ ที่ได้รับผลกระทบจากพลุ ระเบิดกลางชุมชนมูโนะนะครับอันนี้เป็นสภาพของ โรงเรียนนะครับเห็นไหมครับหลังคาเห็นไหมครับ ฝากท่านสรยุทธ์นะครับสรยุทธ์สุทธจินดานะครับเล่าข่าวเช้านะครับให้ช่วยเผยแพร่ว่า รัฐจะช่วยอย่างไรบ้างแม้ว่าเป็นโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามของรัฐที่ไม่ใช่เพราะว่าได้ข่าวว่าที่นี่นี่ไม่ได้ความช่วยเหลือนะครับจากรัฐนะครับท่านตรีนุชก็ไม่ได้มาที่นี่นะครับนั้นฝากนะครับว่าถึงแม้เป็นโรงเรียนเอกชนต้องได้รับความช่วยเหลือ
โรงเรียนอะไรนะ
โรงเรียนบ้านมูโนะ วันนี้ได้ข่าวว่ารัฐมนตรี วันนี้ได้ข่าวว่ารัฐมนตรีศึกษามาใช่ไหมครับ ได้ข่าวว่า นี่เป็นโรงเรียนมูโนะไปโรงเรียนมูโนะแต่โรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามดารุสนานี่ไม่เข้ามา
รั้วติดกัน
รั้วติดกัน
ให้กำลังใจกันหน่อยก็ไม่ได้
ให้กำลังใจกันหน่อยไม่ได้นั้นอยากจะฝากอะไรในฐานะนายกสมาคมสมาพันธ์โรงเรียนเอกชน
อย่าเลือกปฏิบัติจนเกินไป
ครับ
อย่างน้อยมาให้กำลังใจกัน
ครับ
อย่านึกว่าพวกผมเนี่ยเป็นลูกเมียน้อยอยู่ตลอด
ครับ
แล้วไม่ดูแลอะไรเลย
ครับ
วันนี้เนี่ยทางโรงเรียนพยายามที่จะส่งรายงานไปแต่ไม่มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาดูแลเลย นี่คือโรงเรียนหัวอกของโรงเรียนเอกชนดูสภาพครับ ดูสภาพดูสภาพ เป็นอย่างนี้ทุกห้อง แล้วก็อาคารทั้งหลังใช้การไม่ได้เลย เด็กไม่มีที่เรียนอยู่อีกสักกี่วันกว่าจะซ่อมแซมเสร็จ แล้วหน่วยงานของรัฐอยู่ที่ไหน อย่านึกว่าเราเป็นเอกชนเราผลิตลูกหลานให้กับภาครัฐ ทุกเรื่องเราพยายามที่จะพูดว่าเราทำงานให้กับรัฐ รัฐมีได้ผลประโยชน์จากการจัดการศึกษาตรงนี้ ลูกหลานเราก็คือลูกหลานของเอกชน ลูกหลานของรัฐบาลเหมือนกัน แต่ทำไมพอถึงเวลาแค่การดูแลรั้วติดกันเนี่ยรัฐมนตรีอยู่ฝั่งนู้นข้ามมาฝั่งนี้ให้กำลังใจก็ไม่ได้ นี่คือประเด็น ที่พวกเราเนี่ยไม่สบายใจ ในการพึงปฏิบัติ แต่ถ้าไม่มาที่นู่นแล้วก็ไม่มาที่นี่เราจะไม่เสียใจอะไรเลย